สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็มาถ่ายทุเรียนครับ ทุเรียนที่ผมปลูกไว้ครับ ก็หลังจากเป็นโรคมานะครับ ก็รักษาครับก็ดีขึ้น กิ่งไหนที่แตกที่ตายนะครับ ก็ตัดทิ้งนะครับเนี่ย รอยตัดเพียบเลยครับ เชื้อราที่ผมสังเกตว่ามันเป็นนะครับ ก็คือว่าใบ ใบไม่เป็นนะครับ แต่เป็นที่ลำต้นครับ เป็นเชื้อราสนิมครับ หรือใบจุดสลายนะครับ เขาว่ามาอย่างนั้น อันนี้ก็ พอใช้ได้ครับผมรอแตกยอดใหม่นะครับ ใบน่าจะโตน่าจะใหญ่นะครับ ต้นนี้ใบสวยครับ ใบใหญ่ครับงามครับต้นนี้ อันนี้ผมแต่งกิ่งมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ เมื่อสองสามวันที่แล้วครับ ตัดกิ่งที่มัน ที่มันอยู่ข้างล่างข้างล่างครับ ทิ้งครับ ให้มันออกข้างนะครับ หมายความว่า กิ่งตรงนี้ครับผม ตรงนี้ครับก็ตัด ตรงนี้ก็ตัด ให้เหลือสามสามกิ่งที่ออกออกข้างนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตัด ตัดตรงนี้ครับ หนึ่งตรงนี้ครับ แล้วก็สองครับ แล้วก็สามตรงนี้ครับ ให้เหลือสามสาม สามกิ่ง ใบสวยครับต้นนี้ สองน่าจะสองเมตร หมอนทองนะครับ ตัวนี้กะว่าจะตายครับ แต่ใบเริ่มเขียวเริ่ม แตกยอดมานิดนึงครับ ก็ รักษาต่อไปนะครับ น่าจะดีขึ้นครับ น่าจะ แตกยอดมาใหม่ ต้นนี้ครับ แตกยอดดีมากครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ใบจะใหญ่ไหม เพราะว่าสองวันที่แล้วครับ ผมได้ใส่ไอ้ ซิงค์ซัน ซัลเฟตนะครับ หรือจุลธาตุครับผม ก็เขาว่าถ้ามันเป็นใบเล็กๆ ใบหยิกๆนะครับ ก็จะขาดธาตุสังกะสีนะครับ ผมก็เลยซื้อมาใส่ เป็นผงครับ ผสมน้ำราดที่โคน น่าจะ ดูดีครับผมยอดก็ แตกสวยครับ หลังจากที่ยอด ยอดแคะเขาเรียกยอดแคะหมายความว่า ดูตรงนี้ครับผม มันยอดมันไม่ยืดครับ กิ่งมันติดติดกันครับ เขาเรียกยอด มันแคะแต่ว่าตรงนี้มันก็เริ่มแทงยอดที่จะยาวขึ้นนะครับ เพราะว่า <coughs> ขาดสังกะสี ต้นนี้ครับก็ดูดีขึ้นครับใบเขียวแตกยอดครับ ยอดนี้อวบครับ นี่ครับยอดนี้อวบ มีใบเขียวนะครับ แต่ว่าต้นนี้มันกิ่งมัน เป็นเชื้อโรค เป็น เชื้อโรคไอ้รากันสนิมนะราสนิมนะครับผมก็เลยตัดทิ้งครับ กำลังแตกยอดมาใหม่นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นทรงพุ่มสวย อาจจะย้อนแสงบ้างนะครับ ต้นนี้ไม่น่ารอดครับหมูสันคิงครับ โรคที่ผมเป็นครับใบจุดสลายครับหรือ โรคราสนิมครับ ผมซื้ออันนั้นมาใช้ครับผม copper oxychloride ครับ เป็นผงนะครับ โอ้โห อันนี้มูซันคิงนะครับ ดูนี่ครับ เกือบขาดครับ หนึ่งสองแผล สามแผลครับ สี่แผลข้างบนนี้ครับ แมลงกัด งวงช้างครับแมลงงวงช้าง แล้วก็จะมีแมลงค่อมครับตัว น้ำตาลน้ำตาลเนี่ย มากินใบครับผมก็จับเรื่อยครับต้นหนึ่งสามสี่ตัวครับ อันนี้มูซันคิงนะครับพอใช้ได้ครับ อันนี้มูซันคิงเหมือนกันครับ พอใช้ได้ครับ ผมแต่งกิ่งครับ มูซันคิงครับมีข้อเสียเยอะครับ อันนั้นที่มันเป็นนะครับผมมันแตก มันแตกเยอะครับผมก็เลยเอามีดมาเซาะ มูมูซันคิงครับมีข้อเสียเยอะครับ หนึ่งก็คือว่าลำต้นเล็กครับยาวเล็ก ตายง่ายครับกิ่งแห้งง่ายครับ สองก็คือว่า กิ่งข้างครับมันจะข้างๆตรงนี้นะครับผมมันจะ มันจะโต มันจะโตแซงกับกิ่งไอ้ที่เป็นกิ่งกระโดงกิ่งที่ว่าตรงกลางครับผม กิ่งข้างตรงนี้ครับมันจะโตขึ้นมาแข่งแข่งกันนะครับ ก็เลยต้องมาตัดตรงนี้ทิ้งครับตัดทิ้งครับ อันนี้ก็ตัดทิ้งเหมือนกันครับ ไม่งั้นมันโตขึ้นมาแซงกับกิ่งนี้ครับกิ่งตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็เลือกดูครับว่าเราจะตัดกิ่งไหน สามก็คือใบเล็กครับ ใบไม่ใหญ่มากแล้วก็ ใบไม่หนาไม่มันไม่ค่อยมันนะครับ มันจะ มีผลกับการสังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าเป็นมูซันชิงครับ ก็จะแย่หน่อยนะครับถ้าเจอแดดจัดๆแต่ว่าถ้าเป็นหมอนทองครับเอาอยู่ครับหมอนทองกับ หมอนทองกับไอ้นวลทองจันทร์ครับที่ผมปลูก ใบมันจะใหญ่ครับ แดดนี่ไม่กลัวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ ยอดเริ่มสวยครับมีแมลงกินด้วยครับ แมลงก็จะมี แมงค่อม แมงงวงช้างแล้วก็แมงกีนูนครับ แมงกีนูนจะกินใบครับ แต่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่กับแมงกีนูนกับแมงค่อมนะครับ เราก็ฆ่าได้ครับแต่ถ้าเป็นแมงงวงช้างนะครับโอ้โหตัดยอดนี้เสียดายมากนะครับ นี่ก็ ตายครับ ตัวนี้ก็สวยดีนะครับผมอันนี้ผมแต่งตัดไปเยอะเลยครับ นี่ครับตัดตรงนี้ครับตัดไปเยอะเลยครับ อันนี้ก็ ยังไม่แทงยอด กำลังครับต้นเนี้ยต้นนี้ก็ไม่รู้ยังไง ต้นนี้ครับพอใช้ได้ครับสวยอยู่ครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ครับพอสวยใช้ได้ครับใบก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ เมื่อกี้พูดถึงมูซันคิงกับ เทียบกับพันธุ์หมอนทองครับ ผมว่าปลูกหมอนทองดีกว่าครับโตเร็วครับ หรือไม่ก็นวลทองจันทร์ครับ แต่ว่ามูซันคิงมันเขาว่าราชาทุเรียนเนาะเราก็อยากชิมก็เลย ลองปลูกดูนะครับ อันนี้ก็เริ่มแตกยอดเหมือนกันครับ รักษาเริ่มจะหายแล้ว นี่ครับแตกยอดมาใหม่ครับ ไม่น่ารอดครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ ทรงตัวครับ ต้นนี้นวลทองจันทร์เริ่มแตกยอดใบเขียว ใบเริ่มเขียวครับยอดเริ่มจะใหญ่แล้วครับ แตกยอดมารอบหนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชมครับมันจะเป็นเชื้อเชื้อเชื้อรากันสนิมไอ้เชื้อราสนิมแบบนี้ครับ นะครับ ถ้าอากาศเย็นๆมันจะขึ้น มันจะเป็นเหมือนกับ ลูกฟูก แล้วก็ลำต้นแตก นี่ครับแตกครับนี่ครับแตก ยาที่ผมใช้ก็เมทาเล็กซิลครับใช้ ข้าว กำจัดพวกเชื้อราไฟทอปธอร่าครับ ผสมน้ำครับแล้วก็ราดที่โคน อันนี้ใบเหลืองนะครับผมรอแตกยอดใหม่นะครับ แล้วก็จะมี แมนโคเซปครับ แมนโคเซป
เอามาฉีดครับ เอาไว้รักษาโรคที่เป็นแอคเทคโนดครับ
ที่เป็นใบเป็นจุดๆเนี่ยครับ ใบเป็นจุดๆประมาณนี้ครับผมไม่แน่ใจว่านี่ใช่หรือเปล่านะผมก็ซื้อมาฉีดครับ อันนี้นวลทองจันทร์ครับ แตกยอดดีมากครับยอดยาวมากครับ อันนี้ อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับมันแตกมาครับยาวประมาณ ประมาณนี้ครับ สวยครับต้นนี้ ต้นใหญ่สองเมตรกว่าแล้วครับ ดูลำต้นครับ เชื้อราสนิม เอามีดมาเซาะ อันนี้ครับ มูลสันจริงครับ ต้นยาวยาวเรียวเรียวครับ ใบก็เล็กๆ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับเผื่อท่านผู้ชมแบบชอบดู อะไรที่เป็นเขียวๆ